ก่อนกินเสริมเติมสิ่งนี้ก่อนยุคโควิดนะคะ พี่นุ่นจะมาแนะนำในเรื่องของการดูแลร่างกายให้เตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับเชื้อไวรัสโควิดนะคะ อย่างแรกอ่ะเราต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องอาหารจานหลักก่อน เช่นอะไร เช่น ในเรื่องของการกินโปรตีน ในเรื่องของการกินทุกอย่างที่เป็นอาหารเพื่อไปเสริมภูมิต้านทาน เพื่อเราจะได้มีจุดที่มาป้องกันเชื้อไวรัสตัวนี้นะคะ เช่นอะไรบ้าง การกินโปรตีนก็คืออย่างที่เรารู้เลยไข่เนื้อสัตว์ต่างๆ กินเข้าไปเพื่อเสริมภูมินะคะ แล้วก็ในเรื่องของผัก การกินผักใบเขียว พวกนี้จะมีคุณสมบัติเพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายเราให้แข็งแรง และถ้าพูดกันในเรื่องของผลไม้ก็ตระกูลเบอร์รี่นะคะ หรือว่าตัวกล้วยที่เราหาซื้อได้ง่ายๆเนี่ยแหละ เราก็สามารถกินได้เป็นเป็นประจำและได้ทุกวันด้วยนะคะ แล้วการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อันนี้หลาย ๆ คนชอบละเลยในการนอนนะคะ พี่นุ่นมาเน้นย้ำให้อีกครั้งหนึ่งว่าการที่เรากินอาหารที่ดีแล้ว เอาการพักผ่อนอะมาช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วยนะคะ เหมือนที่เราเคยได้ยินกันเสมอว่านอนในช่วงกี่โมงนะสี่ทุ่มถึงตีสองใช่ไหมคะช่วงช่วงนี้แหละจะเป็นการเอาโปรตีนที่เรากินเข้าไป ไปเริ่มใช้กับการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอระหว่างการนอนแล้วนะคะ แล้วข้อที่ สาม สุดท้ายได้ยินบ่อยมากคือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายอันนี้เพื่อไปช่วยเป็นเสริมเกราะป้องกันอีกหนึ่งอย่างทำให้ร่างกายเราพร้อมที่จะรับมือกับเชื้อโควิดนะคะทุกคน แต่อย่างไรก็ตามในยุคนี้นะคะ ห้ามการ์ดตกนะจ๊ะถึงแม้ คนที่เจ็บป่วยในด้านโควิดเนี่ยลดลง ตัวเลขลดลง แต่ไม่ได้หมายความว่าเชื้อโรคมันหายไปนะคะ อย่าลืมในเรื่องของการใส่หน้ากากและพกแอลกอฮอล์ติดเพื่อล้างมือในทุกที่นะคะ แล้ววันนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้พี่นุ่นด้วยนะคะ เป็นกำลังใจและติดตามกันได้ที่กินแบบนี้ก็หายป่วยได้บายครูนุ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย